ตอง
ไปมา
เลี้ยวตองเลี้ยวตอง เขาบอกเขามาตามรอยใครวะใครวะใครวะ
ปาวานโดนสึนามิซัดแม่เออลั่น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 
โอ๊ย
แม่
It's easy.
Oh my. มีราคาไหนบ้างคะช่วงนี้
อ่าตอนนี้ถ้าเป็นเฉพาะตั๋วนะคะ ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ อันนี้เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นราคาเด็กกับเอ่อ senior ค่ะ ก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไปจะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ในส่วนของส่วนสูงอะค่ะ ก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ด เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซนนะคะถ้าลูกค้าพาผ้าขนหนูมาเองก็จะแนะนำให้เป็นตั๋วอย่างเดียว ล็อกเกอร์ด้วยก็จะซื้อแยกก็ได้ค่ะ เป็นราคา สองร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ
Silver Pack นะคะ ก็จะมีตั๋วผ้าขนหนูล็อกเกอร์ สองพัน บาทต่อหนึ่งท่านแล้วก็ถ้าเป็น
อืม
Couple Splash นะคะ ก็เป็น สอง ตั๋ว สองผ้าขนหนู หนึ่งล็อกเกอร์ค่ะ แล้วก็เป็นแถม refill น้ำให้ตลอดนะคะ Triple Splash จะเป็น
อืม
สาม ตั๋ว สามผ้าขนหนู หนึ่งล็อกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นฟรี สอง เครื่องดื่ม
อ๋อฮะ
เฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะส่วน
อ่า
Family Package อะค่ะ จะเป็น สอง ผู้ใหญ่ สอง เด็ก ได้เป็นสี่ผ้าขนหนูกับ สอง ล็อกเกอร์ ก็ได้เป็นสอง
อืม
น้ำเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่หรือไม่ถ้าพี่ไม่สะดวกเอ่อซื้อบน หน้าเคาน์เตอร์ พี่สามารถจองผ่านบนเว็บก็ได้ เป็นอนามันดาเว็บไซต์นะคะ
อื
หรือไม่ก็เป็นเอเจนซี่อื่นๆ
ม
จะเป็นของ Klook Agoda Ctrip ก็ได้
อ๋อได้มีหลายช่องทาง
แนะนำว่าใช่แนะนำว่าให้จองล่วงหน้ามาก่อนดีกว่า
ได้ ขอบคุณค่ะ โมง นัดกี่โมง
สิบโมง
สิบโมงอีกแล้วมึงนี่ทุกคลิปเลย
อ๋อกี่โมง
ไม่ไอออยบอกไอออยบอกว่าเห็นมึงตั้งนานแล้ว
เห็นต้นนาน
มึงไปไหนกันมา
ก็ไปเซ็นทรัลไงไปไปซื้อนี้ก่อนสาวๆเอาไปตรงนี้ก็อะไรแม่ยังไงล็อกเกอร์เหรอเปลี่ยนผ้าก่อนมีล็อกเกอร์ไหม
อีสัส ไปล็อกเกอร์นี่มี อ๋อมีมีไอ้นี่เขา
มีผ้าขนหนูไหม
มีมีล็อกเกอร์
แล้วก็
มีล็อกเกอร์มีผ้าขนหนู
อ๋อมีล็อกเกอร์กับผ้าขนหนู
tower tower
เราไปเอาผ้าขนหนูก่อนไหมหรือว่าค่อยเอา
ว้ายชนแขกค่ะ
sorry ค่ะ
ได้ค่ะ
แม่บอกได้ล็อกเกอร์เดียวใช่ไหม
ใช่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์เดียว
เราจะพออะไรล่ะค่อยเอาเลยไอ้ไอ้นี่ได้ได้อะไรบ้างเนี่ย
ย่านี่มึงหลายสิ่งนี้
อ๋อ
เอามั่งไม่เอามั่งไอ้เหี้ย
เราไม่รู้ไงว่าได้กี่ล็อกเกอร์มันมากันเป็นสิบจะล็อกเกอร์กี่ล็อกเกอร์ล่ะ
ก็กู book ไว้ล็อกเกอร์เดียว
เอาแล้วไม่รู้กันหรอไม่มาต้องเป็นสิบคน
กูจะ กูจะรู้ว่ามึงจะเอาไอ้นี่ไป
เอาไปเปลี่ยนผ้ากันก่อนผมควรไปไปเปลี่ยนผ้ากันดีกว่า
เปลี่ยนผ้าไหม ตองไปเปลี่ยนผ้าไป รอก่อน รอแป๊บหนึ่งรอสาวๆเปลี่ยนชุดมาสายทีนึงแล้ว ชุดก็เปลี่ยนล็อกเกอร์จะจะเอาผ้าขนหนูก็จะเอา อีดอกเอาถุงกระสอบมาไว้วันหลังอะ ได้เพราะว่าเราสายเขียว
อ๋อ
เราสายเขียวใช่ครับ
เราไม่ได้สายเหลืองหรอ
ใช่
เราเป็นสายเขียวเหรอ
เออทำไมเราไม่ขอสีเหลืองวะ
อ๋อ
เราจะได้เป็นสายเหลือง
เราเป็นสายเขียวหรอ
ฉันถามเขาแล้วว่ามีสายสีรุ้งไหมเขาบอกว่าไม่มี
นู่นมาแล้วนู่นเห็นไหมเออ
อุ้ย สวย สวยนะ
แม่ล็อกเกอร์บอยล็อกเกอร์ไหม
สาวสปอร์ตนะ
ทั้งวันค่ะ
อะไรนะ
refill น้ำดื่มได้ตลอดทั้งวันค่ะ
refill น้ำดื่มได้ตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น แต่ถ้าต้องการน้ำโค้กเรามีราคาสำหรับน้ำโค้กอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ จะเป็นราคา แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
พี่ขอดูข้างในก่อนแล้วกันขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ซื้ออะไรเหรอแม่กันแดดกัน
กันแดดไงอุ้ยนี่ กันแดดของที่นี่ย่า
ใช่เหรออ๋อมีแบรนด์นี้ด้วยเหรอ
อันดามันดาไหนมึงลองขายสิ
ขายกันแดด
ขายกันแดด
ว่าให้ไข่กันแล้วแม่
เร็วห้าสี่สามสองไปขายกันแดด
เฮ้ช็อต
<laughs> ที่อยากให้เล่นเลยนะก็มี FlowRider FlowRider ใช่ไหม ผู้ช่วย FlowRider ใช่ไหมคะต่อด้วย Angel Slide เออ Angel Slide แล้วก็ต่อด้วย
สไลด์
อันดาคาเลสซิ่ง แล้ว
เออ
แล้วสิ่งที่เธอคิดเธอคิดว่าเขาจะเล่นได้ไหมอ่ะ
โอ้ไอ้นี่ไง อันนี้ไงไม่ต้องเล่นให้ได้สิทอกระเทยอดทน
เอาที่ง่ายๆสรุปเลยง่ายๆอันแรกเราไปไหนกัน
เล่นเซิร์ฟไป
เอาไปเล่นเซิร์ฟดีกว่า
ว่า
ใส่
It's easy.
มานี่
ไว้อยู่เลย มันต้องก็ไปหน้าเหรอแม่
ต้องโยกข้างหน้าเหรอ มันต้องทำไงอ่ะโยกข้างหน้าเหรอ
ว้าแต่ตอนนี้ชีเก่งนะเห็นไหม ชีเป็นชีเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหมชีเป็นบทเป็นบาทเออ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  mermaid ฉันเป็นนางเงือก แม่
คิดว่ายากจะได้ไหม
ฉันว่าได้นะน้ำหนักมันเยอะ
หรือว่าไข่จะออกไหม
ไม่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 ออกเพราะว่าชุดมันติดกันของพี่เป็นชุดอะไรอ่ะ
กางเกง
อ๋อไม่แล้วมันจะรูดไหมนุ กระโดดกระโดด เอียงเอียงกระโดดกระโดด เอียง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  เอียงเอียงเอียง กดลงกดลงกดลง กดลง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  เห็นไหมน้ำหนักมันเยอะอีย่า น้ำหนักเยอะเล่นง่ายใช่ไหม
กระโปรงโผล่แล้ว กระโปรงโผล่
ตูดโผล่อีย่าอีย่าตูดโผล่ตูดตูด
ลงมา
เลี้ยวแบบ เลี้ยวแบบแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น แว้นแว้นแว้นเออเออไปโน่นไปโน่นเออเออ
ไอ้ยาเก่งนะ
เออเออเออ เออเก่งอ่ะอีดอกตัวมึงหนักไง ไหนมึงบอกไม่เคยเล่นไง ย่าโกหก มึงนานไปแล้วมึงนานไปแล้ว พอแล้ว หมุนตัวหมุนตัวเออนั่ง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 เอาเข่าเอาเข่าขึ้น เอาเข่าขึ้นเออเอาเข่าขึ้นเอาเข่าขึ้นเออ ว้าวอ้าวตองปล่อยมือตอง
ไปเยอะ
เลี้ยวตองเลี้ยว เขาบอกเขามาตามรอยใคร
ปาวานโดนสึนามิซัดแม่ เออแล้วแม่ตีลังกาเร็วเอางวงฟาดงวงพ่นน้ำงวงพ่นน้ำ
เออ เดี๋ยว
เอางวงพ่นน้ำเร็วพ่นน้ำ
ตีลังกาแล้ว
เออ
เอียงเอียงเอียง
เอียงแม่เอียง
เอียง เอียงกูบอกเอียง เอียง เออมาแล้ว เออ เอียงเอียง
เออแล้วล่ะทีเอียงเอียง
เออเออปล่อยมือปล่อยมือบินบิน
ไปมือไปมือเออบีไหนบีลีฟไอแคนไฟ
เออบินบิน บินบ้วนปากบ้วนปาก
บ้วนน้ำพ่นน้ำ
เอียงเอียง
เออพ่นน้ำก่อนพ่นน้ำ พ่นพ่นอมน้ำแล้วพ่น
ต่อ คุยดูมองมอง
สึนามิสึนามิสึนามิแม่สึนามิ
ดูข้างหลังต่ำดิ
นี่นะคะชีกำลังโต้คลื่นอยู่บนสึนามินะคะ
ไม่ มึงดูคลื่นข้างหลัง
ใช่ชีกำลังโต้คลื่นบนสึนามิอุ้ยขึ้นแล้วเลยแม่ ชีกำลังโต้คลื่นบนสึนามินะคะ
คือ
ตายไปแล้วนะ
คือต่องลงปุ๊บ
น้ำต้องปิดอ่ะ
เขาปิดเลยอ่ะ
สึนามิอ่ะ
เป็นเพราะอะไร
สึนามิ
เป็นเพราะเป็นเพราะพี่อยู่นิ่งๆแล้วไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมาเขาบอกอะนะไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมาน้ำมันเลยโฟเยอะเพื่อที่จะให้พี่เล่นท่า advance
เออ
เออแล้วพี่ก็ไม่พลาดง่าย
ไม่ใช่ มันไปไม่ได้ มันเลี้ยวมันไปไม่ได้ไง
ไม่หรอกพี่อะ พี่อะเก่งกว่าพวกเราแล้วพี่อะออมมือไปถ้าไปเอาห่วงยางนู้
แม่มือ เอาหวังยางก่อนนู้แม่ดูต่อ
เดี๋ยวนู้คนเป็นล้านมึงดู
It's easy.
นี่กลับหัวอยู่นี้
นึกว่าคนอ่านอยู่ตรงนี้
กูนึกว่ามึงเป็นดีไซน์
ถ้าภูเก็ตฉันนี่ไม่ด่าเนาะ
ไม่ด่าอีสัตว์
แวะเซ็นทรัลแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ก็บอกแล้วแต่ เดี๋ยวมันไม่เป๊ะนะแม่เนาะ
ไม้หัวมันมันไงแล้วแบบเออแล้วก็ไม่ใส่ไหมหน้ามันต้องใส่มันจะเป๊ะขึ้น
ใส่ได้แต่
ไม่เปียก
มึงต้องซื้อตั้งแต่เมื่อวานปะ
ไม่หาแล้วหาไม่เจอแม่หนูมีอยู่หลายอัน อันไม่ได้ถูกถูก
หาไม่เจอหนูก็เลยซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่เลยหาไม่เจอ
อืมซื้อใหม่แล้วซื้อวันนี้ทำไมไม่ซื้อเมื่อวาน
เมื่อวานห้างเขาปิดค่ะวันหยุดราชการ
เออเมื่อวานไปขั้นปีของรายการ
เยี่ยมมากเดี๋ยวจะนั่นเหลือหลาดนัด
อ๋อพูดไปการแต่แล้วเลย
มึงดูน้ำสิ
เออไม่เคยเล่นกันเลยอ่ะโอ้ย
มันต้องพาโผที่อันนี้ไม่รอดแน่เลย
นี่ไปหมดแล้วขาฉัน
มึงลงมึงพอกผิวด้วยเหร
ใช่กันแดด
ทำไมช้าเลยอ่ะ
อย่ามา
พ่อกันแดดด้วย
มาเล่นน้ำพอกผิว
พ่อกันแดดไง
มึงเดี๋ยวน้ำก็เป็นฝ้าหมด
ไม่เป็นมันเป็นป้องกันแดดแม่ ลงผิวแล้วก็ลงกันแดดไหมมันไม่น่ามันเขียว
เปรจริงดีนะที่เนี่ยเครื่องกรองน้ำก็ดีไม่งั้นเป็นฝ้าหมด
ที่นี่ที่ไหน
ทำไมล่ะ
ที่นี่อันดามันดาปิดดอมวอเตอร์พาร์ค
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อยมากค่ะ เสียวสุด
นั่นไงสามอัน สามอันคนละอัน พี่ตองไปก่อนเลย
ๆอืม
พี่ตอง
สีม่วงโหดที่สุดเลยนะคะ กลัวหรือไม่
ไม่กลัว จะรอดไหมเนี่ย
เริ่มรู้สึกอะไรขึ้นมาหรือยังคะ
ปากซีดแล้วค่ะ มันจะรอดไหมเนี่ย คนท้องเล่นได้ไหมคะ เล่นได้ค่ะ อันนี้ท้องไม่ เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งกดนะคะ โอเคนะคะ
It's easy. Oh my.
ไปถามตองที่พร้อมไหม
พร้อมไหมแม่หอมมาเร็วๆบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนไหน
พร้อมไหมคะ